สบายดีสวัสดีครับพี่น้องเนาะมาพบกับบ่าวเหนืออุดมไซ VIP พี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวเหนือกะสิพาพี่น้องเฮาไปหาน้องหุ่มกะจุดประสงค์ก็เพื่อว่าอ่าจะพาอ่าน้องหุ่มและก็น้องสาวของน้องหุ่มอ่าเพื่อไปอ่ารักษาเนาะไปกวดอ่าสุขภาพอยู่โรงพยาบาลอยู่โรงหมอนั่นเองพี่น้องเนาะดังที่บ่าวเหนือได้ อ่าให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งเนาะอ่าคลิปอ่าผ่านมาเนาะบ่าวเหนือก็ได้ไปเยี่ยมไปยามอ่าไปเบิ่งอาการน้องเพิ่นก็รู้สึกว่าอ่าอาการบ่ค่อยดีปานใดพี่น้องเนาะอ่าก็คือว่าแหละเจ็บหนักอ่าเจ็บมาหลายวันแล้วอ่าตอนนี้บ่าวเหนือก็สิอ่าพาน้องหุ่มแล้วก็น้องสาวของน้องหุ่มอ่าไปโรงพยาบาลเนาะว่า ให้ทางแพทย์ทางหมอเพิ่นกวดเช็คสุขภาพเบิ่งว่าเป็นจังไดพี่น้องเนาะก็ติดตามไปกับบ่าวเหนือเดี๋ยวก็สิไปหาน้องอ่าหุ่มกับน้องสาวของน้องหุ่มเนาะตอนนี้เพิ่นก็อ่ากำลังอยู่ท่าบ่าวเหนืออยู่ที่บ้านของอ่าน้องเพิ่นเองพี่น้องนี่ก็สิพาพี่น้องเฮาขึ้นไปหาน้องหุ่มอ่าพาเบิ่งว่าน้องหุ่มกับน้องสาวเพิ่นก็เกียมแล้วบ่เนาะนี่ก็สิเป็นเฮือนเนาะเป็นบ้านของน้องหุ่มนั่นเองพี่น้องอ่าอะเลอจังเด้ออยู่เฮือนน่ะ <laughs> เออได้เกียมตัวแล้วอ้าวยังนอน <laughs> ลุกลุกไป ไปห้องหมอสิให้ไวๆเฮ้ <laughs> ลุก <laughs> ลุกเบิ้ง
Bang.
ท่านน้องลุกเบิ้ง <laughs> <laughs> ลุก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 เออ <laughs> ผมยุ่งแต่สิไปหาหมอก็ต้องได้มัดกัน <laughs> มัดผมงามๆกัน บ่มัดผมงามๆไปหาหมอมันบ่อยากกวด <laughs> เพิ่นบ่อยากกวดให้เด้ <laughs> ใช่แม่
ไม่ไปให้แล้ว
ไปให้แล้ว โอ้ ฮ้อนเนาะ
นั่นแหละ
สังกะสีเด้พี่น้องเนาะ สังกะสี
ลมก็บ่มีไฟ
ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย แต่ว่าฟ้านี่ก็โอเคอยู่เนาะมันระบายอากาศอยู่แต่ว่ามันฮ้อนสังกะสีเด้พี่น้อง จังได๋น้องหุ่ม อาการน้องเด้มื้อคืนนี้ เป็นแบบใดมื้อคืนนี้ ยังยังยังคือเก่าบ่
ก็ยังคือเก่าบ่ได้นอนหมดคืนนะ
บ่ได้นอน
นั่นแหละ
โอ้จังได๋คือว่าบ่ได้นอน
<laughs> มันไอ
เป็นไอบ่
นั่นแหละ
ไอหมดคืน
นั่นแหละ
อ๋อ อ๋อๆ ถือว่าอาการยังบ่ดีเนาะแม่นบ่
โดย
อ๋อโอเคโอเค ก็ตอนนี้ก็ พร้อมแล้วเนาะพาไปโรงหมอเนาะ
โดย
<laughs> น้องเพิ่นก็ตกลงแล้วแม่นบ่ <laughs> ก็ผ่านมาก็ยังย้านๆเนาะ <laughs> ถาม ถามว่าสิพาไปโรงหมอแล่น <laughs> เจ็บก็ลุกแล่นแม่นเนาะ <laughs> จังได๋ พร้อมแล้ว โอเคเนาะ <laughs> เออ พร้อมอันน่ะขึ้นรถเด้พี่น้องเอ้ยเออ นี่ก็น้องสาวของน้องหุ่มเนาะพี่น้องโอ้เป็นไอ เป็นบ่สบายเป็นไข้เนาะจนจ่อยหมดนี่เบิ่ง ไปสนะพร้อมก็ขึ้นรถ <laughs> ตอนนี้บ่าวเหนือน้องหุ่ม แล้วก็น้องสาวของน้องหุ่มก็สิได้เดินทาง ไปในเมืองพุ่นแหละพี่น้องเนาะอ่าไป อ่าเช็คสุขภาพกวดสุขภาพของน้องสาวน้องหุ่มเนาะน้องหุ่มเนาะ
โดย
อ่า กะพี่น้องเนาะ ก็ตอนนี้ภายหลังที่เดินทาง มาจากบ้านเนาะพาน้องหุ่มน้องสาวของน้องหุ่ม ไปโรงพยาบาลเนาะตอนนี้ก็มาฮอดอยู่ในเมืองเป็นเทียบห้อยพี่น้อง ก็มาฮอดอยู่ใน โรงพยาบาลแล้วเนาะพี่น้อง ก็สิพา อ่าน้องสาว ของน้องหุ่มเพิ่นไป อ่าเข้าอยู่ในเนาะเบิ่งว่าเช็คสุขภาพเบิ่งเป็นจั่งใด ไป นี่ท่านหมอเพิ่นบอกว่าเข้าห้องนั้น อ่า บ่แม่นห้องนั้นไปไปไปไกลพุ่นหน่อยหนึงเออเข้าห้องหันแหละเออ นี่เบื้องขวาหันแหละเออเข้าอยู่หันโอเคโอเค เข้าหันเลย เนาะตอนนี้ก็น้องหุ่มก็พาน้องสาวเข้าไป หาท่านหมอเพิ่นเนาะพี่น้องก็ รอท่าให้เพิ่นกวดเบิ่งเนาะว่าเป็นจั่งใด ก็ขั้นตอนแรกที่ผ่านไปนั้นเนาะก็ท่านหมอเพิ่นก็ได้กวดเช็ค วัดอุณหภูมิเนาะอ่า ตอนนี้ก็ ท่านหมอเพิ่นก็สิ มาเจาะเลือดเนาะกวดเลือดนั่นเองพี่น้องอืม ก็ตอนนี้ก็ภายหลังที่ว่าได้กวดได้เช็คสุขภาพกวดเลือดเสร็จเป็นเรียบร้อยเนาะก็ สิได้รอท่าให้น้องหุ่มกับน้องสาวเพิ่น เอายานะพี่น้องอืมนี่ก็ได้เป็นเรียบร้อยแล้ว ก็สิได้พาน้องสาวน้องหุ่มแล้วก็น้องหุ่มกลับบ้านพี่น้องอืม ไปกลับบ้าน <laughs> โอ้ยังนั่งอยู่ <laughs> อีสิเมื่อยแห้งเนาะไปไปมามา <laughs> มันบ่อยากกลับเลย โอ้ยแดดร้อนหลายพี่น้องเอ้ย ก็ เอ็นดูเนาะ อ่า น้องสาวน้องหุ่มเพิ่นบ่มีหมวกเนาะเดี๋ยวก็สิไปซื้อหมวกให้น้องเพิ่นก่อนเนาะจึงกลับบ้าน นี่ก็เนาะมาฮอดลานขายของแล้วพี่น้องอืม ก็สิพาน้อง สาวของน้องหุ่มเพิ่นไปเลือกหมวกว่าเพิ่นมักแบบใดเนาะเพราะว่า ใส่ป้องกันแดดเนาะสิได้กลับบ้านเนาะ ก็เป็นห่วงเนาะสุขภาพเพิ่นแหน่ เอ่อเจ็บแดเนาะอ่าไปตากแดดก็ย้านสิเป็นลมตามทางเนาะแดดร้อนหลายพี่น้องเอ้ย เอ่อก็สิ พาน้องเพิ่นไปเลือกหมวกก่อน เลือกเบิ่งมักแบบใด น้องหุ่มช่วย น้องสาวเลือกเบิ่งแหน่ นี่อันนี้มักบ่นั่นเด้เด้สีแดงนั่น มักบ่ <laughs> มีแต่มองนำบ่ได้เว้าหยัง <laughs> อ่านั่นเด้เคบ่ <laughs> เอ้ย <laughs> โอ้เพิ่นว่าบ่มักพี่น้องเอ้ย บ่มักก็เอาไว้ซะไปซอกอันใหม่ เพิ่นว่าบ่ถูกใจเนาะเบิ่งทางนั้น เบิ่งเลือกเบิ่งมักอันใด
แต่สีจะนี่นักเพื่อน
นี่งามเด้ เบิ่งทางนี้ดูเออ โอเคเนาะเอานี้เนาะ โอเคเท่าไหร่
ไปเลยฮอนสี่สิบห้า
สี่สิบห้าพัน
ปกติไทยห้าห้า
<laughs> เด้อ <laughs> อ่าตอนนี้ก็ น้องสาวน้องหุ่มเพิ่นก็ได้หมวกแล้วพี่น้อง ก็สิได้บ่ฮ้อนแล้วเนาะกลับบ้านเนาะ <laughs> เออก็สิเมื่อยแฮงพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็สิได้กลับบ้านก่อนเนาะแม่นบ่
แม่นแหละฮ้อนเลยเนาะ
อ่าฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ยโอ้อยู่ในเมืองนี่แฮงฮ้อน อ่าก็สิได้พา น้องสาวของน้องหุ่มแล้วก็น้องหุ่มเฮากลับบ้านเนาะ
โดย
อ่าก็สิไปเจอกันอยู่บ้านพู้นแหล้วเนาะ
แม่น
เออไปพี่น้องโอ้ยังไกลแน่ฮ้อน ก็ภายหลังที่เดินทางเนาะมาจากอ่าโรงพยาบาลเนาะตอนนี้ก็มาฮอดอยู่ในบ้านเป็นเรียบร้อยเนาะพี่น้องอ่าก็สิพาน้องหุ่มน้องสาวของน้องหุ่มเพิ่นไปส่งอยู่ในบ้านเนาะอ่า <laughs> จังได๋มาฮอดบ้านแล้วเด้นี่เออทรงสิเมื่อยแห้งเนาะเบิ่ง <laughs> โอ้ยเนาะขี่รถมาตามทางได้ก็บ่แม่นง่ายพี่น้องเอ้ยฮ้อนก็ฮ้อนเนาะพี่น้องโอ้อากาศก็บ่เป็นใจเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ภายหลังที่บ่าวเหนือน้องหุ่มก็ได้พาน้องสาวของน้องหุ่มไปอ่ากวดสุขภาพอยู่โรงพยาบาลเนาะอยู่โรงหมอเนาะก็ได้กลับมาฮอดอยู่บ้านเป็นเรียบร้อยเนาะพี่น้องตอนนี้ก็พูนน้องสาวน้องหุ่มเพิ่นบ่อยากเข้ากอง
โดย
เพิ่นว่าเมื่อยแห้งเพิ่นว่า <laughs> ไปนั่งอยู่พุ่นผู้เดียวพี่น้องเนาะก็บ่เป็นหยังเนาะ
โดย
ก็จังใดก็อย่าพี่น้องเนาะสำหรับคลิปที่อ่าบ่าวเหนือได้พาน้องสาวกับอ่าน้องหุ่มไปอ่ากวดสุขภาพในครั้งนี้ก็บ่ได้มีหยังเนาะบ่ได้มีหยังที่ว่าหลายพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าท่านหมอเพิ่นก็ว่าอ่าอาการอาจจะหนักเพราะว่าเป็นไอเนาะ
โดย
เออเป็นไอหลายแล้วก็มีแต่เพิ่นได้วางยาให้แล้วเนาะตอนนี้เพิ่นก็ว่าให้มาอ่าติดตามเบิ่งกินยาไปก่อนเนาะเอ่อให้หมดยาก่อนอ่าเป็นจังใดก็ค่อยถ้าว่าหากว่ายังบ่ดีขึ้นก็ท่านหมอเพิ่นก็แนะนำให้ไปหาแพทย์เนาะพบแพทย์พบหมอตืมก็ตอนนี้ก็มีแต่ว่าฝากให้อ่าน้องหุ่มแหละเนาะอ่าที่เป็นอ่าพี่สาวของน้องสาวเพิ่นอ่าเบิ่งแยงดูแลต่อเนาะน้องหุ่มเนาะอ่าว่าว่า
โดย โดย โดยเป็นจั่งใดก็ขอบใจบ่าวเหนือหลายๆเด้อที่มาส่งน้องหุ่มกับน้องสาวมื้อนี้เนาะ โอ้ยคันบ่มีบ่าวเหนือก็บ่ได้ไปซ้ำบ่มีรถเด้อัน พี่น้องก็มีเนาะแต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงไปไร่เนาะไปปลูกสาลีก็คือว่าหั้นแหละ ไปปลูกสาลีเด้อันมีพี่น้องก็บ่มีรถก็คือกันหั้นแหละ <laughs> เป็นจั่งใดก็ขอบใจ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยแล้วก็ ทั่วประเทศเด้อที่ส่งกำลังใจมาให้น้องหุ่มแล้วก็น้องสาวของน้องหุ่มขอบขอบใจหลายๆ
อืมเนาะก็คือว่าน่ะบ่าวเหนือก็บ่ได้ติดใจเนาะบ่ได้อ่ามีปัญหาหยังก็คือว่าบ่าวเหนือว่าบ่าวเหนืออ่าถ้าว่าหากว่าน้องอุ้มมีปัญหาเนาะแม่นบ่เออก็สามารถอ่าบอกสามารถขอบ่าวเหนือได้อ่าบ่าวเหนือก็พยายามสิไปพยายามก็สิช่วยหาเวลาหาโอกาสหั้นแหละเนาะอ่าคือมื้อนี้บ่าวเหนือก็บ่แม่นว่าบ่มีเวียกเนาะบ่าวเหนือก็ไปใส่ก็ปลูกข้าวโพดเนาะอ่าครอบครัวของบ่าวเหนือก็ไปอ่าปลูกข้าวโพดแต่ว่าบ่าวเหนือก็คือว่าแหละก็ให้ทางครอบครัวเพิ่นไปบ่าวเหนือก็คือว่าเห็นอกเห็นใจน้องหุ่มแน่แล้วก็น้องสาวแน่เนาะ
โดย โดย
เออเพราะว่าเพิ่นก็เจ็บดนแล้วเด้เจ็บนานแล้วก็ก็อยากให้พาเพิ่นไปหาพบแพทย์พบหมอให้มันอ่าแพทย์หมอเพิ่นวางยาให้เนาะแต่ว่ากินให้มันดีได้ไวๆหั้นแหละ
โดย
เอ่อเพราะว่าบ่อยากให้ขาดโรงเรียนเนาะแม่นบ่
โดย
เอ่ออยากให้สุขภาพแข็งแรงกลับไปเรียนอ่านำเพื่อนอ่าคือเก่าแม่นบ่เพราะว่าขาดดนแล้วแม่นบ่
โดย
อ่าได้อาทิตย์กว่าแล้วแม่นเนาะบ่ได้ไปโรงเรียนอ่าจั่งใดก็คือว่าแหละบ่าวเหนือก็บ่ให้น้องหุ่มอ่าคิดหยังหลายอ่าให้น้องหุ่มอ่าแบบมีกำลังใจหั้นแหละเนาะคิดมีกำลังใจอ่าสร้างกำลังใจสร้างอ่าแรงบันดาลใจให้ตัวเองอ่าบ่ต้องคิดท้อถอย่อท้อบ่ต้องคิดอิหยังหลายๆแหละมีแต่ว่าให้น้องหุ่มมันอ่าสืบต่ออ่าดูแลเบิ่งแยงน้องเนาะ
โดยแม่นแหละ โดย
เอ่อให้โดยเฉพาะก็การให้อ่าที่วางยาแม่นบ่เอ่อที่ท่านหมอเพิ่นวางยาให้อ่าน้องหุ่มก็สิได้แต่งให้น้องกินอ่าจักคาบจักคาบจักอ่าเวลาใดเวลาใดท่านหมอเพิ่นก็บอกแล้วแม่นบ่
โดย
น้องหุ่มก็จื้ออยู่ติ
จื้อ
จื้อได้เนาะ
โดย
เอ่อมีแต่ว่าฮอดเวลากินข้าวบ่กินน้ำบ่จังซี่น้องหุ่มก็ค่อยเอายาไปวางให้อ่าน้องกินเด้อโอเคบ่
โอเค
อ่าอ่ะพี่น้องก็สำหรับการที่ว่าอ่าพาอ่าน้องสาวของน้องหุ่มแล้วก็น้องหุ่มบ่าวเหนือได้ไปโรงพยาบาลในครั้งนี้ก็สิมีเพียงเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยอ่าก็คือว่าพี่น้องอ่าความจะเป็นเฮาก็บ่อยากให้เกิดเนาะแม่นบ่
โดย
เกิดนำไผไผก็บ่อยากให้เกิดพี่น้องในเมื่อเกิดแล้วเฮาก็อ่าต้องได้ช่วยกันเนาะแม่นบ่เบิ่งแยงดูแลช่วยกันอ่าเฮาก็บ่ได้เป็นคนอ่าอยู่ไสไกลเฮาก็เป็นพี่เป็นน้องเนาะ
โดย
อ่า เฮาก็สามารถแบ่งปันน้ำจิตน้ำใจเฮาบ่มีอ่าเงินเฮาก็แบ่งปันโดยเหือแฮงเนาะอ่าแบ่งปันอ่าด้วยอ่าคำแนะนำอ่าแบ่งปันด้วยอ่ากำลังใจ อ่าก็ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าแหละอ่าเฮาอยู่อ่าร่วมโลกเดียวกันอยู่อ่าเป็นมนุษย์ด้วยกันอ่ามีหยังเฮาก็เบิ่งแยงซึ่งกันและกันอ่าเบิ่งเอิ้นว่า ฮักกันดีกว่าซังกันเนาะน้องหุ่มเนาะ
โดย
จังใดก็คือว่าแหละพี่น้องอ่าก็ต้องได้พึ่งพาอาศัยพี่น้อง เอฟ ซี เฮาอ่าที่ว่าคอยให้กำลังใจอ่าน้องหุ่มบ่าวเหนือตลอดมาเนาะ
โดย
เออก็ขอขอบใจพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อเนาะที่คอยติดตามให้กำลังใจเนาะ
โดยแม่นแหละ
เอ่อจนฮอดอ่าทุกวันนี้อ่ามีพี่น้อง เอฟ ซี ก็มีบ่าวเหนือถ้าบ่มีพี่น้อง เอฟ ซี ก็บ่มีบ่าวเหนือน้องหุ่มเนาะอ่าก็คือว่าแหละก็ฮักแพงกันอ่า
โดย
เบิ่งแยงอ่าให้กำลังใจซึ่งกันและกันอ่าแบบนี้ตลอดไปสุดท้ายนี้บ่าวเหนือน้องหุ่มก็บ่มีหยังพี่น้องเนาะก็มีแต่คำอวยพรให้พี่น้องเฮาอ่าจงมีแต่สุขภาพแข็งแรงอ่าปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอ่ามีเงินมีทองมีแต่สิ่งดีๆเข้าในชีวิตส่วนตัวและครอบครัวก็ สิ่งสำคัญก็อย่าลืมส่งกำลังใจส่งแรงใจอ่า อย่าลืมอ่า กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเหนือน้องหุ่มเลยเด้อเนาะ
โดย
อ่าก็อย่าลืมอ่าสิ่งสำคัญก็ อ่าขออย่าข้ามโฆษณาให้แน่เนาะ <laughs> เออเพราะว่าก็น้องหุ่มบ่าวเหนือก็สิได้พยายามอ่าบ่มีหยังแหละนะก็สิพยายามเอาอ่าคลิป มาฝากมาตอนให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมต่อต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็สิมีเพียงเท่านี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี